ถึงแล้ว นะ
Nou ja, then we have to look for...
หอไอเฟลนี่ไงถึงแล้ว ใช่ อันนี้เรานั่งอยู่บนรถแล้วก็ถ่ายไปก่อน เพราะว่าเราผ่านแล้วก็ถ่ายไปก่อน
For some parking, huh?
อย่าอันนี้นะคะ
I can find you can go out here allemaal of niet?
ถึงแล้วนะคะ หอไอเฟล
So big, huh?
อย่า
And you can walk, you can go with lift up, huh?
ฐาน ฐานตั้งระหว่างความถนนเลยเนาะ
วันแรกของเราก็หอไอเฟลกันเลยจ้า เราก็เข้ามาที่นี่กันก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ เที่ยวกับครอบครัว สามคืนสี่วันค่ะ อันนี้ก็เป็นมหาวิหารซาเคเกอร์นะคะทุกคน ตั้งอยู่บนเนินเขามงมาด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในปารีสค่ะ มหาวิหารซาเคเกอร์ หรือหลายๆคนก็จะเรียกว่าโบสถ์สีขาวนะคะ ซึ่งก็เป็นมหาวิหารในคริสตจักรโรมันคาทอลิกค่ะ สถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของปารีส จุดท่องเที่ยวยอดฮิตทางตอนเหนือเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะจากความสูงของระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมตร เราสามารถชมวิวอันแสนวิเศษ ลองลงมาจากหอไอเฟลได้ดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ ทุกคนเห็นไหม จากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วเรามองลงไปข้างล่างเราจะเห็นวิวสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราก็จะเข้ามาดูไฟหอไอเฟลกันนะคะ เรานั่งรอจนกว่าพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อที่จะได้เข้ามาดูไฟหอไอเฟลกันค่ะ ทุกคนเห็นไหม หอไอเฟลยามค่ำคืน สวยมากจริงๆค่ะ นักท่องเที่ยวไม่ยอมหลับยอมนอนกันเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่กรุงปารีส ก็จะมาเที่ยวดูไฟยามค่ำคืนกันนะคะ ไม่งั้นจะมาไม่ถึง ที่นี่ใช้ไฟประดับตั้งสองหมื่นดวงกันเลยทีเดียวค่ะ
Wow.
แสงไฟสาดส่อง เปล่งประกายระยิบระยับ นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นหอไอเฟล จากอาคารบ้านเรือนหรือที่พักได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ หอไอเฟลจะเปิดไฟในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีจนถึงตีหนึ่งนะคะ ทุกห้านาทีก็จะมีหลอดไฟกระพริบรอบๆหอไอเฟลค่ะ มาถึงปารีสแล้วก็อย่าลืมแวะเที่ยวพระราชวังแวร์ซายกันนะคะ ขนาดทางเข้าวังยังร่มรื่นขนาดนี้ บริเวณภายในวังจะสวยและร่มรื่นขนาดไหน เพื่อให้เหมาะสมกับบรรยากาศแล้วก็ใส่ชุดไทยเข้าวังกันเลยจ้า ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ บริเวณสวนภายในพระราชวังนะคะ ซึ่งสวนภายในพระราชวังมีขนาดกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่เราถ่ายมาเพียงบางส่วนเท่านั้น ส่วนด้านในของพระราชวังถ้าใครต้องการเข้าไปเยี่ยมชม สามารถซื้อตั๋วเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยนะคะ แต่เราจะพาเที่ยวชมสวนภายในพระราชวังนะคะ พระราชวังแวร์ซายเป็นพระราชวังหลวงแห่งหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ตั้งอยู่ที่แวร์ซายเป็นพระราชวังที่ยิ่งใหญ่และสวยงามแห่งหนึ่งของโลก ห่างจากกรุงปารีสประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว เป็นศิลปกรรมที่ยิ่งใหญ่และสวยงามแห่งหนึ่งของโลก พระราชวังเปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ค่ะ แต่อุทยานจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์ทางศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุด และเก่าแก่ที่สุดในโลก ตัวอาคารเดิมเป็นพระราชวังหลวง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดครั้งแรกในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความกว้างใหญ่มากเลยทีเดียวล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณภายในกันนะคะ ว่ารอบๆพิพิธภัณฑ์กว้างมากขนาดไหน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีผู้เข้าเยี่ยมชมต่อปีถึง แปด ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ นั่นย่อมหมายถึงผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถานที่จัดเก็บรักษาผลงานทางศิลปะที่ทรงคุณค่าระดับโลกเป็นจำนวนมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ชิ้นเลยทีเดียวละค่ะ พอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะมองเห็นพีระมิดขนาดใหญ่ ตั้งโดดเด่นอยู่ตรงกลาง และสองฝั่งจะโอบล้อมไปด้วยตัวอาคาร ซึ่งทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ในเนื้อที่กว่า หกหมื่นหกพัน ตารางเมตรค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในว่าในพิพิธภัณฑ์เป็นอย่างไรและมีอะไรในพิพิธภัณฑ์กันค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เราต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นรูปปั้นแกะสลัก แบบนี้ล่ะค่ะ แต่เป็นรูปของคนสำคัญในประวัติศาสตร์ ซึ่งเอามารวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ รูปปั้นแต่ละรูปจะเป็นประติมากรรมหินอ่อนแกะสลักกันทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้เราถ่ายจากระยะไกลนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะคะ เวลาเปิดทำการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ สำหรับใครที่ชอบงานศิลปะ ไม่ควรพลาดที่จะแวะมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือ ประตูชัยนโปเลียน ตั้งอยู่กลางจัตุรัสชาร์ลเดอโกลหรือจัตุรัสแห่งดวงดาวนั่นเองค่ะ ประตูชัยแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีวีรชนทหารกล้า ที่ได้ร่วมรบเพื่อประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก่อนเราจะกลับเราก็จะผ่านประตูชัยแห่งนี้กันค่ะ